ทุกท่านนะครับสำหรับคนที่ติดตามเพจศูนย์รวมอะไหล่รถ ATV และ DIY ครับวันนี้ผมจะมารีก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจัดส่งให้ลูกค้าแล้วแหละ ก็เดี๋ยวผมจะมา วัดขนาดดัดแปลงใส่กับ รถมอเตอร์ไซค์ก่อนอื่นบอกไว้ก่อนนะครับชุดนี้จาก ลูกค้าเนี่ยจะนำไป ดัดแปลงใส่เป็น กับมอเตอร์ไซค์ทั้งแบบหนึ่งได้ครับทางร้านเรามีให้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมมาวัดชุดเพลาก่อนเลยนะครับ ชุดแกนเพลาเนี่ยจะมีความยาวที่ 82 เซน ครับ 82 นี่ครับชุดสวิงอาร์มความยาวทั้งหมด อยู่ที่ 53 เซน ส่วนความกว้าง ครับความกว้างรวม ความกว้างเคลียร์นอกรวมเนี่ยคืออยู่ที่ 23 เซนส่วนความกว้างด้านในอยู่ที่ 15 เซนครับ นี่ก็เขาจะมี หูโช้ค เชื่อมใส่กับหูโช้คตัวนี้ได้เลยแต่ผมมองว่า ถ้าใส่ตัวเดียวเนี่ยมันไม่แข็งแรงก็พี่ๆก็อาจจะให้ช่างเชื่อมสองฝั่งเนี่ยใส่เป็นโช้คสองตัว โช้คเนี่ยใช้เป็นโช้คตัวเดิมของมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับ ก็จะมีบางรุ่นนะครับที่เอาไปใส่แล้วอาจจะขนาดไม่เท่ากันก็อยู่ที่ ช่างอีกทีนึงนะครับว่าจะประกอบยังไงก็คืออาจจะ เพิ่มบูชเข้าไป นิดหน่อยครับแปลงไม่เยอะครับชุดนี้สามารถถอด สวิงอาร์มของมอเตอร์ไซค์ออกได้ในชุดเลยแล้วก็จะมี ตัวชุดปั๊มครับ ปั๊มนี้จะเป็นดัมเบรก ก็จะมีจานดิสเบรกสเตอร์โซ่ครบชุดครับ แล้วก็มาดูรายละเอียดของล้อครับ ล้อตรงนี้ นี่ครับ ขนาดของล้อก็คือ18 คูณ 9.50 ขีด 8ก็คือ ความสูงของล้อจากพื้นถึง ของ ความสูงของล้อเนี่ยก็คืออยู่ที่18 นิ้วครับคูณ 9.5 ก็คือหน้ากว้างของยางครับที่สัมผัสพื้น คือ 9.5 นิ้วขีด 8 ก็คือขอบครับ ขอบของกระทะ ด้านในก็คือได้ 8 นิ้ว กับยางตัวนี้จะไม่มียางในครับ ครับ นี่ก็ดูสินค้าเลยครับ นี่เป็นที่เพิ่งสั่งเข้ามานี่ก็ลูกค้าสั่งจองไว้หมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดส่ง สำหรับพี่ๆท่านไหนที่ สนใจชุดเพลาหลังของ ATV นะครับที่จะเอาไปดัดแปลงเพจหรือ Facebook ได้นะครับ ก็ ชุดนี้นะครับ ผมขอเปิดราคาตอนนี้ผมลดเหลือแค่ชุดละ 8,500 บาทรวมจัดส่งฟรีทั่วไทยครับ สำหรับ
พี่ๆท่านนะครับ ครับวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ชุดนี้จะเป็นชุดเพลาหลังของรถ ATV ครับ สำหรับ พี่ๆ3 ล้อ บรรทุกหรือลุยเข้าสวนครับ ชุดนี้ระบบเกียร์ก็จะเป็น เดินหน้าถอยหลังครับ ปกติ ชุดนี้เราจะให้ไปครบชุดเลยนะครับ ก็ ขนาดของล้อก็จะเป็น 18 คูณ ที่ สนใจชุดเพลาหลังของ ATV ก็ทักเข้ามาใน inbox ได้นะครับ ครับขอบคุณครับ